ไปครับวันนี้ผมอยู่กับ X หก อาร์ ครับ ผมเต่าน้อยเรสซิ่งครับนี่ก็จะมา ตัดสติ๊กเกอร์กันสดๆครับ ก็จะมี ครับผมแล้วก็จะรีด ตาน้ำออกให้หมดครับ ในงานไม่ให้มีตาน้ำ ติดสติ๊กเกอร์ครับ ครับผมนี่ก็เป็นรถของ เต่าน้อยเรสซิ่งเองครับ นี่ก็สภาพน่าจะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาดสติ๊กเกอร์นิดหน่อยครับ ก็จะมาเสริม เหลือเก้าครับผมเดี๋ยวนี้ก็ ขอติดตามผลงานด้วยครับผม สติ๊กเกอร์ก็ตัดเองครับผม จะมีตัวที่สั่งร้านก็จะมี ตัวนี้ครับคาวาซากิ เอล โมโตดาร์คคาวาซากิ ครับ ต้องสั่งทางร้านครับ ครับหนังสือสวยก็ต้องสั่งร้านตัดครับ แต่ไหนพอตัดเองได้ก็ตัดไปครับประหยัด งบครับ อันนี้ก็ พี่ที่ให้มาสติ๊กเกอร์มาจากญี่ปุ่นครับ นี่สติ๊กเกอร์สีขาวธรรมดาครับตัวนี้ อันนี้สีดำ นี่ก็เม็ดละหกสิบบาทเองครับเม็ดละหกสิบบาทครับสีดำ มาตัดให้เล่นขำๆ ครับผมเป็นผมคนเดิมครับ บ้านนอกไบเกอร์ ตัวอะไรอะ